อยากทำ YouTube อยากมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ต้องการสร้างรายได้ออนไลน์ จะทำยังไงดีครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะครับ ในข้อที่ สี่ รู้ใจคนดู แน่นอนครับว่าการทำช่อง YouTube เนี่ยเราจะต้องรู้ใจคนดูก่อนนะว่าคนดูเราเนี่ยต้องการอะไรจากช่องเรา ถ้าเราเป็นสายความรู้ นั่นหมายความว่าคนดูต้องการความรู้จากเรา เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออะไร หน้าที่เราคือแชร์ออกไปครับ ให้ความรู้คนมากมาย ซึ่งจะเป็นประโยชน์ทั้งตัวเราและตัวเขา นอกจากเรานะครับจะได้ผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นแล้ว คนที่มาดูคลิปเรานะครับก็จะทำการดูคลิปวิดีโอเราจนจบ แล้วก็ทำให้มีค่าโฆษณาหรือว่าได้เงินจาก YouTube เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง อันนี้เนี่ยมันจะเป็นเทคนิคที่เรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะครับ เห็นไหมครับว่านี่แค่เทคนิคเล็กๆนะ ก็ทำให้คุณผู้ชมนะครับสามารถสร้างรายได้ได้แล้ว เพียงแค่รู้จักคำว่าให้แค่นั้นครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ ห้า ข้อนี้สำคัญมากๆนะ นั่นก็คือดึงดูดคนดูให้ดูคลิปจนจบนะครับ อันนี้เนี่ยสำคัญมากนะ เพราะว่ามันจะเป็นผลต่อรายได้ของเรา สมมุติว่าคนดูเข้ามาดูคลิปเรานะครับ แล้วก็ดูแบบหนึ่งนาทีแล้วก็ปิดทิ้งไป ไม่ได้ดูจนจบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะครับต้องมีกิมมิคเล็กๆในคลิปวิดีโอนะครับ เช่น การตั้งหัวข้อต่างๆ การมีเบรก การมีไฮไลท์ การมีจุดสำคัญนะครับ แล้วก็ซีนจบซีนเปิด ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะลงลึกไปอีกนะ ไม่ใช่แค่ว่าแบบอุ้ยทำคลิปมาถ่ายหน้ากล้องเสร็จแล้วก็จบ ไม่ใช่นะคุณผู้ชม มันก็จะมีการลงลึกไปนะครับในส่วนของรายละเอียดที่เอ็มพูดมา ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะพูดในคลิปถัดไป แต่วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการให้คนนะครับดึงดูดคลิปจนจบก่อน ซึ่งเรานะครับสามารถนำทั้งไฮไลท์มาใส่ต้นคลิป หรือว่าเราสามารถนำซีนสำคัญเนี่ยมาตัดลงแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ลงไปได้ก็จะทำให้คนดูนะครับรู้สึกตื่นเต้นเวลาดูแล้วก็ทำให้คลิปเรานะครับถูกดูจนจบนั่นเอง ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ thaimaketing นะครับมี YouTube แล้วนะ ตรงนี้เลย ก็จะเป็นการสอนเทคนิคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างตัวตนออนไลน์ เพิ่มผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียสอนเทคนิคต่างๆ วิธีต่างๆ ก็จะมีมากมายครับให้คุณผู้ชมนะครับสามารถเข้าไปดูได้เลย และวันนี้นะครับเอ็มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยครับ